ครับเบิ้ง ตัวยังไงเด้อเด้อ <laughs> เอารุ่นน้ำกันครับ เด้อ เอามือนี้เอาไปซ้ำแขนเลย มันตกแล้วน้ำมันน้ำไหลได้มือเนี่ยเนาะมีน้ำขึ้นไหลอยู่
เดือดเลยมันว่าเลย
ใช่ยัง
อันตะกั่วสักอันนึง มันมันมันโผ
ตะกั่วก็ใต้บ่อรถเดี๋ยวนี้ ตะกั่วอันอุ้ยอุ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ ของแท้ครับนี่เดี๋ยวโชว์ได้นกขึ้นนะ โอ้โห ตะกั่วใต้บ่อรถมีเอาปลดใจที่ละโอ้เดี๋ยวเบิ้ง โชว์ผลงานหน่อยเอาหนึ่งตัวผ่านครับปลดปลดให้ลงโอ้ที่เด็ดนะครับตัวเดียวโอ้โหตัวตัวนี้ตัวเหลียงก็จริงนะ
ยังห้อยๆแล้ว
โอ้เจ้าแม่สายลุงตัวเหลียงงามครับดีครับของ
มุดเข้าท่อพุ่นน่ะ
อ่ะดูก่อนครับของธรรมชาติครับมีคนถามมาของปลาเลี้ยงมาครับว่าเป็นปลาเลี้ยงครับปลาธรรมชาติครับเอาปลดสายลุงคุณหนึ่งคุณครับแม่บ้าน ปลดโอ้โหสวยงามครับ ไปไหนอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาสวยจัดตัวเนี้ยโอ้ตัวงามอีกแล้ววะสายลุง นี่ครับ แต้มที่สามของวันนี้เอาปลด สวยงามมาก
เดี๋ยวเราจะพุ่งปล่อยมันด้วยฟาดหัว
เออเออเออ
เอาปล่อย
โอ้มาถ่ายบาทันครับบังหัน ถ้าข้ามถนนอยู่ เพิ่งมาถ่ายเอาเห็นบ่จังๆตอนเดินถึงบ่ครับเอาดึงแล้วดึงแล้ว ตักอ้นต้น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 
เล่ ออกออกจากกู
อ้นต้นอ้นต้น
ออกจากนี่
โอ้ครับพี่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  อ้นต้นนะครับ ผมไงอีกครับนี่รุดเลยรุดทั้งโคกพอดี เฝ้าไหลไปเอาเนื้อใส่มาน้ำนะครับผมสามแล้วครับ อืม ครับ โอ้ของแท้ครับผมบอกง่ายๆเลย ขึ้นหน่อย เสียนปลาเขียนปลากดโอ้โหสวยงามมากจับด้วยครับ
ถ่ายรูปหน่อยเซียนปลาเข็งมาเจอปลากดครับผ ม
จับปลาด้วยจับปลาด้วย
จับปลาด้วย
จับชนโอ้โหตัวใหญ่เลยอ่ะพี่ลูก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ครั้งแรกเลยครับดีเจมาก
ครั้งแรกค่ะ ตัวแรกในชีวิต
สวยครับตัวปลากดครับนี่ เรื่องจะหมุนมาหากันผีครับได้ไหมโอ้โห
กินลึกแฮง
ดีกว่านี่ตัวงามยกปลาขึ้นไหม ตัวงามนะครับ มากันสี่คนห้าคนครับ แต่พอได้กินอยู่ครับมือนี้เดี๋ยวปลดจะข้าวก่อนนะครับ ปลาก่อน
ปลามันอยู่เนี่ย
ปลายมันอ่อน อุ้ยหมุนแล้วหมุนแล้ว ปึ๊บบักไงคือกันเอา พยอมแพ้ว่าสายลุงอ่ะเอาปลดก่อน ครับหลายคนครับมือนี่ เงินไปเอาไหมของงวนอันนั้นว่าเป็นหยัง เอาอีกเบิ้ง บ่บ่ผิดหวังมึงไงมา
เออตัวนอนกวนมัน
ตัวน้อยกวนน่ะเด้อ เออ
ไอ้ตุ๊กกับไปตีปุยไปเลย
ของตั้งหังกับปล่อยไหลไปยังโดนเติมมาตั้งน้ำหันวะ เบ็ดมันอ่อน เบ็ดมันอ่อน
ก็ตีไปค่ะเหรอคะ ปลาน้อยกวนหรอก
ตัวพ่อใหญ่ก็ถือว่าได้นะมือเนี่ยเอาผ่าน
ผ่าน
<laughs> ตัวพ่อใหญ่ก็เอาตัวรุ่นๆดูสวยๆผ่านแล้วโอเค นี่ครับมาถึงบ้านนะผลงานผล ลูกเบิ่ม นี่ครับใหญ่ๆนะครับมือนี้ ใหญ่ๆเลยมันหมานครับ ได้ต้มพอได้แกงนะครับแต่แป๊บเดียว ตั้งจาก เหตุงานมาครับ ไปน้ำมือเศร้านะครับนี่ไปเหตุงานมาแป๊บหนึ่งไปฉาบฟ้ามานะครับ สวยๆเลยครับปลาหมด